สวัสดีนะครับระวังสีรถปีสันถลอกนะ เอากล่องมาส่งนะครับแถวแถวบ้านนี่แหละ
ยก
ตัวนี้สี่พันบาทนะครับ
ดี
แปดศอกนะครับ สูง
ว่าง
โยนเลย <laughs> สูงไม่แน่ใจนะครับน่าจะ กี่นิ้วเนี่ย สิบเนาะ สูงสิบกว้าง แค่นี้ก็พอใช้นะครับแต่ว่าถ้าจริงๆนะอยากให้ ยาวๆสักหน่อยประมาณนี้ แล้วก็สูงสักหน่อยแต่ว่ามัน มันแพงอะ <laughs> ต้นทุนเดี๋ยวมันอันนั้นไปอีก อ่ะมีมีอันนี้นะครับ มีขุบ นี่เห็นมาถามกันหาเยอะเลยนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ใบเต็มๆนะครับผม อยู่แถวบ้านพี่สันนี่นะ ใครจะเอาก็ทักหาพี่สันได้นะครับ หกพันห้านะครับอ่ะบอกราคาก่อนเลยเดี๋ยวมีคนถาม ตอนนี้นะครับ ขุบเดี๋ยวนี้แพงนะ ซื้อใหม่ก็แปดเก้าพันหมื่นหมื่นกว่าก็มีนะครับ ตัวนี้ถอดได้ มันเป็นของของของอะไรนะเนี่ย
กดได้หมดเลย ของ น่าจะเป็นของพวกส่วน
อ๋อ
แต่เหล็กหนานะดูดูแล้วเหล็กชุดก่อนน่าจะหนา
เหล็กหนา อันนี้อันนี้อันนี้ทำเองหรือว่าเขาทำมาให้เลย
มาจากนั่นเลย
โอ้ดูในใบใบเป็นใบตัดไม่ใช่ใบปั๊มเนาะ
อ่ายังหนาอยู่เลย
หนาหนามากใบเต็มนะครับ สองเมตร
สองเมตร
ตัวนี้ถอดได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอาไปใช้ไปใช้จริงๆนะถ้าเกิดไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับก็ ให้แนะนำให้เชื่อมมาดีกว่าเพราะมันงอกแงกงอกแงกเดี๋ยววิ่งไปวิ่งไปอ้าว
หลุด
ลูกหายไปไหน นี่นะครับถาดก็ไม่ผุเนาะเสียถาด
ไม่ผุไม่ผุไม่ผุ
ถาดเต็มๆนะครับคอ อ๋อใช้ได้นี่
นะครับ
ไหนยกยกโอ้ย นี่นะครับดูสภาพ อ่าเต็ม หกพันห้า ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจก็เดี๋ยวทักหาพี่สันนะครับจะพามาเอา ไหนไหนเก้าอี้มันนะ เบาะโอ้
ทนทาน
พิกัดนะครับอยู่บึงบ้านนะครับบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ จะบอกนะอันนี้กล่องที่ใช้อยู่ นี่เบาะนะ วี ไอ พี เบาะก็ไม่ผุเลยนะครับ ใช้ได้
เลย
มีมีอะไรอีกไหม มีแค่ขุบอย่างเดียวเหรอ โอ้ยฝนจะตกว่ะ อ่ะท่านใดสนใจก็โทรหาพี่สันนะครับที่ศูนย์เก้าแปดนะครับสองศูนย์แปดเจ็ดสี่หนึ่งสอง โทรมาถ้าเกิดว่าโทรมาไม่รับก็ทัก ทิ้งข้อความไว้ในเพจนะครับเพราะว่า อะ
ไอ้ทำยกคาง ยกคางขึ้นกับทำลูกเตะเออทำแม่ไปเสร็จเลย
ฝนจะตก เดี๋ยวเรากลับบ้าน วิน
เขา
เสีย
เขาก็ว่าง
ตอนนี้วิน วินกึ่งนะห้าจุดสอง มันแดงหน่อยเพราะว่ามันตากฝน
แวะเข้าไปที่บ้านเขาออกรถมาใหม่
ใคร
เจเอ
อ๋อเสียเอเอาใหม่แล้ว
เออเอาใหม่มาเดี๋ยวไอ้นั้นขายสยาม
เอาอะไรสยาม แหมเสียเอขยันออกนะครับ อันนี้วินกึ่งนะห้าจุด ห้าจุด สองห้า <laughs> ได้อยู่นะ
เออ
เพราะถ้าเกิดว่าสองไปกลัวมันขาดเพราะว่าเดิมมันเป็นห้าจุดหกแล้วตอนนี้
เออ
ถ้ากึ่งเยอะ
ว่า เข้าใจนะว่ากึ่งกึ่งเท่าไหร่ค่ากึ่งอ่ะกึ่งอย่างเดียวกึ่งเป็น
เออ
ห้าจุดแปด
กึ่งเป็นห้าจุดแปด
อ่าเหลือจากห้าหก
ถ้ากึ่งอย่างเดียว
หก
จากหน้าหก
อ่ากึ่งไปเป็นห้าเหลือลดเหลือห้าจุดแปด
ก็ วินกึ่งก็ถ้าเป็นหน้าห้าจุดสองขึ้นไปก็ใบละ ห้าร้อยยี่สิบนะครับอ่าห้าร้อยยี่สิบบาทเพราะวินตัวนี้ต้นทุนมันมาแพงนะถ้าทั่วไปก็ สี่ร้อยแปดสิบ ห้าร้อยเฮ้ยสี่ร้อยแปดสิบห้าร้อยแหมเสียวขาหลังแล้วเกินหมา นี่นะครับ โอ้เสริมด้วยนะเนี่ย แค่ กำเดียวก็ไม่น่าจะแตกนะครับ อันนี้เสริมด้วย ไปกลับบ้านกันนะครับมากับน้องแตนนะครับ ตอนนี้ก็ฝากกึ่ง น้องแตนพาซิ่งขับในบ้าน ไม่ได้ซิ่งนะครับ เพราะว่าชาวบ้านด่า <laughs> ชาวบ้านด่าแล้วโอ้โห เกรงใจลูกหลานนะครับ อ่ะไหนบอกว่าชาวบ้านด่า <laughs> เฮ้ย มีรถไหมเอ่ย อย่าลืมนะครับใครสนใจขุบนะครับ มีรถมา เกียร์หนึ่ง เอ้ย ไปอยู่บ้านผมก็ขับแต่คันนี้นะครับ เดี๋ยวไปเอาทำทำท่อใหม่ ทำท่อลงล่างดีกว่า แล้วก็มีหม้อพักนะครับ มันจะได้ดัง มันดังไม่แสบนะครับอ่าถ้าท่อแบบนี้มันเหมาะสำหรับในการย่ำนานะครับ แต่ว่าผมก็ชอบทรงนี้นะ มันดูแล้วมัน มันโดนใจวัยรุ่นน่ะแหม <laughs> ไปไหนดี กลับบ้านกันเลยดีไหม กลับบ้านกันเลยเนาะ ไปโอเคครับ วิดีโอชุดนี้นะครับ จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ